AdYim AdYim ถุงมือน้ำแข็งและถุงมือทองได้มายังไงครับ
เป็นคำถามยอดฮิตใน stream เลยนะ คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าได้มายังไง เริ่มกันที่การกดดูที่โปรไฟล์ก่อนเลยนะครับ แล้วกดที่คอลเลกชันนะครับ จากนั้นกดที่คลังสมบัติ มันจะมีเซตต่างๆขึ้นมา ถุงมือน้ำแข็งมันจะอยู่ในเซตฤดูหนาวนะครับ ถุงมือน้ำแข็งเนี่ยมันจะอยู่ในช่องที่ 4 นะครับ ใช้ 200 คะแนนนะครับ ถึงจะได้รับถุงมือน้ำแข็ง แล้วคะแนนได้จากตรงไหนนะครับ ให้กดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นเซตของเซตฤดูหนาวทั้งหมดนะครับ ว่ามีกี่เซต แต่ละชิ้นจะมีคะแนนบอกอยู่นะครับ ให้เราเก็บสะสมของให้ครบ 200 คะแนนก็จะได้รับถุงมือน้ำแข็ง สามารถคละเซตได้นะครับ แล้วเร็วๆนี้เซตผู้พิชิตอาร์กติกก็จะวนมาให้เราเปิดนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีของในเซตนี้เลย ก็จะมีโอกาสได้รับอีก 87 คะแนนนะ ซึ่งถ้าใครขาดอยู่ไม่ถึง 87 คะแนนเนี่ยได้รับถุงมือน้ำแข็งแน่นอนถ้าสะสมเซตนี้ครบนะครับ ส่วนคนที่ขาดเยอะกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องรอเซต Snow Sweetheart วนนะ ซึ่งถ้าเกิดครบ 200 เมื่อไหร่ก็จะได้รับถุงมือน้ำแข็งตอนนั้นนะครับ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะ เพราะว่าอีก 2 เซตเนี่ยมันวนไปแล้ว โอกาสวนยากอยู่นะครับ แต่ Snow Sweetheart ยังไม่วนเนาะ ส่วนคนที่ยังไม่มีสักคะแนนเลยเนี่ยอาจจะยากแล้วนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 เซต Snow Sweetheart และผู้พิชิตอาร์กติกรวมกันเนี่ยมันได้แค่ 199 นะครับ ไม่ถึง 200 ยังไงก็จะต้องมีอีก 2 เซตเนี่ยสักชิ้นหนึ่งนะ ใครที่ยังไม่มีเลยเนี่ยโอกาสได้ถุงมือน้ำแข็งยากมากเลยนะครับ กลายเป็นของ rare ไปเลยนะ ส่วนถุงมือทรายดูดหรือถุงมือยุคทองเนี่ยก็เช่นกันนะ ให้เลื่อนไปหาตรงยุคทองนะครับ ใช้ 200 คะแนนเหมือนกัน ซึ่งใครที่ยังไม่มีเลยมีโอกาสได้ถุงมือนี้อยู่นะครับ เพราะเซตที่ยังไม่ได้วนมามีอีก 2 เซตนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เซตนี้รวมกันแล้วคะแนนเกิน 200 นะครับ ใครที่ยังไม่มีถุงมือยุคทอง ถ้ายังไม่มีสักชิ้นเลยนะ ยังมีโอกาสได้อยู่นะครับ ซึ่งเซตแรกที่จะวนมาจะเป็นเซตเซนฟิตไซออนนะครับ ชุดราตรีสีทองนะครับ จะมาในช่วงเดือนมกรานะ วนมา ใครที่ยังขาดอยู่รีบเก็บสะสมให้ครบทุกชิ้นนะครับ ส่วนเซตมาเจสตี้เนี่ยผมคิดว่าอนาคตมีวนแน่นอนนะ เพราะว่าเซตนี้ยังไม่เคยวนนะครับ หวังว่าจะหายสงสัยกับวิธีได้มาของถุงมือน้ำแข็งแล้วก็ถุงมือทรายดูดนะครับ แล้วหลังจากนี้จะเป็นคลิป gameplay ที่จะใช้ถุงมือน้ำแข็งแล้วก็ถุงมือทรายดูดนะครับ ว่าเล่นจริงใน map จะออกมาประมาณไหนนะสำหรับคนที่กำลังอยากได้อยู่ลองดูคลิป gameplay นี้ต่อได้เลยนะครับ
เลยข้างหน้าเราเลย
Watch out!
โอเค
รถออกแล้วรถออกแล้วตามยิงไปน้อง
Help! Watch out! Watch out!
สวย
หมดไหม
หลังรถมีที่ชุบ
มันมีชุบ มันมีชุบพี่หลังรถ
โอเคโอเค เฮ้ยมีหลังพี่มีรถเข้าหลัง
สวย
น็อก
ตรงรถนะพี่ตรงรถตัวเดียว
Watch out!
เฮ้ยหลัง
หลังพี่เอ็มหลังคาพี่หลังคาหลังคาหลังคาบ้าน
ตรงรถมีชุบใช่ไหม
หลังคาบ้าน
พี่ปวดสมองให้ผมหน่อย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี พี่ช่วยผมได้อยู่ แต่ต้องระวังบน
Watch out!
โน่นอ่ะ
ไม่มีรอยเท้าใครอ่ะ
รอยเท้า
อ๋อ
ตัวนอกมั้งพี่
อีกตัวครับ อ่ะกดแล้วกดแล้วยอมแล้วกดยอมแล้ว
ในบ้านมันจะน่าจะเข้าเสาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
Awesome.
ใช่ครับ
บ้านไหน 3 3 3 3
กำแพงบ้าน แตกหนึ่ง เหลือสอง
เหลือสามพี่
เหลือรีบ เอาเหลือสามเหรอ ไม่พี่จวดแตกไปหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
แต่หนึ่งก็เหลือสอง
เออ
มา
ริมถนน
มันจะเล่นตรงนี้
ถนนตรงนี้ไม่มีนะ
ไปดิก็ตรงบังเกอร์บังเกอร์ ตามนะ
เหลือตัวเดียว
Watch out!
ฝั่งนี้กำลังวิ่งไป
Marked a location.
ทำให้ก่อน
เจ็บมาก
Watch out!
หลังรถเขียว
Watch out!
พี่กำลังซ้าย เดี๋ยวตัวเดียวหลังรถเขียวอ่ะ
แตก
ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าการทำงานของถุงมือมันจะแสดงผลตอนที่เราเก็บอาวุธเท่านั้นนะครับตอนที่ถืออาวุธเนี่ยก็จะเป็นมือปกติเลยเนาะ
พี่นึกว่ามันเนต เลยเบรกก่อนเห็นมันดังชิ
ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของถุงมือทรายดูดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคิดจะเติม UC อย่าลืมนึกถึง Richman Shop นะครับ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้
ดึงก็มีพี่ดึงได้
24 ชั่วโมง
Watch out!
เติม PUBG Mobile บนเว็บไซต์ได้ Richman Coin สูงสุดถึง
Marked a location.
6 เท่า
Marked a location.
พร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สวย
โดน อีกลูกหนึ่งจอด เดินจะตามมาชุบนะ
Marked an open door.
เดี๋ยวพี่ว่า
อยู่บนตึกเหรอ
ดูมันตึกครับพี่
Watch out!
ดักทางที่ต้องน็อกนะ
มันบ่พอ
บ้าน เออสวยอันนี้ละ ที่เหลือนี่ก็เดี๋ยว
อย่าเปิดบ้านทีหลังนะ
ก็ไม่มีใครได้
ไม่มีใครเก็บ
ไม่เห็นเมื่อกี้
ของพี่หมดยังครับ มี
ได้เลย
หัวรถเรื่องอะไร
เจ็บแห้งเจ็บแห้ง เจ็บแห้งเจ็บแห้ง เจ็บจะครบอ่ะ
โนมี ไป
เนี่ยมันจะออกไปเอารถแล้วนะ เอารถออกพี่ พี่มีรถมาข้างหลังพี่
Watch out! Watch out!
เจมตี้
Help!
บนเขาน็อกหนึ่ง ผมก็
อ้าว หลังหาย
หมดพี่หมด
อ้าวหมด อุ้ย หลังอ่ะ
ไปไหนอะที่บ้านแน่เลย พี่รถขวา
ไม่ใช่ครับอยู่ตรงขวานี่เลยพี่ไอ้นี่เลยคันนี้เลยอะใน
โอ้ยมือถือ
นี่ไง ไอ้ที่นั้นเลยพี่ที่โดนยิงที่เดียว อยู่ก็อยู่ตัวพวกนี้
มีทอง จังหวะนี้พี่ ยิงฟรีอย่างเดียว ผมอยู่ใต้เนินอ่ะยิงไม่ได้
Their vehicle is smoking!
อ๋อเด็กเข้าหน่อย
<laughs> รอดไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับถุงมือน้ำแข็งแล้วก็ถุงมือทรายดูดเพื่อนๆที่มีอยู่เนี่ยใช้อันไหนอยู่หรือว่าชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและสุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกม PUBG Mobile ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย33จ๋าแล้ว